วันนี้มันเป็นวันอะไรกันทุกคน วันนี้นะเป็นวันที่ สิบเก้า คือทุกคนยังจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วนี่เราอ่านในส่วนของอัปเดตไปใน Pet Simulator 99 แต่ว่าพี่ยังไม่ได้เอาตัวละครออกมาจากเออตู้เออเป็นเจ้าฮิวเออฟิตใช่ไหมยังไม่ได้ออกมาเลย แต่ว่านะทุกคนวันนี้วันเดียวได้ฮิวมา สอง ตัวใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UGPhone แอปนี้น่าจะสามารถฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดเลย และสามารถฟาร์มได้โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้ ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ จะได้รับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด สามารถนำเพชรไปแลกในส่วนของชั่วโมงฟรีได้ ให้เราเลือกไปที่ซื้อนะทุกคน แล้วก็กดในส่วนของ ยู วี ไอ พี อ่ะกดเข้าไป อืม อ่ะในส่วนของแพ็กเกจแรกนะ จะให้เราทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง แต่ว่าเราต้องใช้เพชรจำนวน สองร้อยห้าสิบ เพชร อ่ะ กดซื้อเลย ปั๊บ อืม เราก็จ่ายด้วยเพชรไปเลยก็ได้ สำหรับใครนะที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย และอย่าลืมใส่โค้ดคำเชิญด้วยว่า PHANX1 พี่ได้เจ้าฮิวคอยฟิตมาสองตัวเลย เป็นแบบ golden แล้วก็ตัวธรรมดา golden อีกตัวหนึ่งพี่ยังอยู่ในนี้ยังไม่ได้เอาออกมาเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เป็นวันดีจริงๆไง ได้ฮิวมาสองตัวเลยอะเป็นไปได้ยังไงกัน เราเพิ่งแจกฮิวไปครั้งที่แล้วใช่ไหมเราแจกเออส่งตัวเจ้าซีบ้าไป เราได้ฮิวขึ้นมาโอ้ว้าว อ๋อดีนะคุณเพสตันเขาอาจจะเห็นในส่วนของเออการไอ้นี่มั้งแบบว่าการบริจาคฮิว <laughs> วันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากทุกคนพี่มาแค่บอกข่าวสารเกี่ยวกับเออพี่ได้ฮิวมาสองตัวเป็นเจ้าฮิวฟิตที่แบบเป็น golden กับไม่เป็น golden วันนี้วันดีจริงๆอะวันนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเออเที่ยงสี่สิบนาที ในส่วนของอีเวนต์เออ Rainbow Giant น่าจะมาแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวพี่ขออ่ะเดี๋ยวพี่ขอกลับไปดูก่อนสิ อีเวนต์ Rainbow Giant ว่ะอีเวนต์ Giant Rainbow ดิเอ้า ยังไม่มาหรอหรือว่ามันออกไปแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่กลับมาอีกทีตอนที่มันมาแล้วแล้วกันนะทุกคนไป นอนหลับเพลินเป็นเหตุสังเกตได้ทุกคน <laughs> หลับเพลินตอนตอนแรกพี่อัดคลิปตอนประมาณเออห้าโมงเย็นตอนนี้เออผ่านมาประมาณสามทุ่มแล้วทุกคนอ่าอีเวนต์ Giant Rainbow พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมากี่โมงเขาบอกว่าสี่ทุกๆสี่ชั่วโมงใช่ไหมจะมาครั้งหนึ่ง พี่ก็นั่งรอตั้งแต่เอ่อ หกโมงอะแต่ว่าเออมันไม่มาทีหรือว่าพี่มาไม่ทันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะประมาณสามทุ่มแปดนาทีไม่มา พี่เข้าใจถูกใช่ไหมว่ามันจะมาตอนประมาณสามทุ่มเพราะว่าเออหกโมงโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเออสามทุ่มสี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าไม่มา หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรงั้นก็ช่างมันละกันงั้นก็วันนี้มาบอกแค่ข่าวสารว่าวันนี้พี่ได้เจ้าฮิวที่เป็นน้องปลาทองสองตัวเออปลาทองเออปลาปลาคาร์ฟเออไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้จะมีอัปเดตไหมถ้ามีอัปเดตพี่ก็จะแจกเหมือนเดิมแล้วกันนะถ้ามีอัปเดตเหรอจะแจกตรงไหนดีทุกคน ถ้ามีอัปเดตงั้นเราจะแจกเจ้าปลาทองแล้วกันนะ ไม่รู้เหมือนกันอะอ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ละ สมมติไม่ได้แล้ว